มีต่อไป นี่คือประโยชน์ที่เราจะได้รับจากพระเจ้า จากการเข้าถึงพระเจ้าจากการปฏิบัติอ้อนวอนพระเจ้าจนประสบความสำเร็จ นี่ขอให้ท่านทั้งหลายคิดดูให้ดีๆ ว่าอาตมาแกล้งพูดหรือพูดหลอกลวง หรือพูดให้มันเกิด ความเข้าใจที่แกว่งไปแกว่งมาฟุ้งซ่านไปเปล่าๆ มาตั้งใจจะพูดจริง เพราะมองเห็นอยู่ว่าในโลกนี้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องศาสนาต่างกันมีพระเจ้าต่างกันจนมันไม่รักกัน ก็อยากจะให้มีศาสนาร่วมกันและรักกัน แก้ปัญหา ต่างๆในโลกนี้ได้ด้วย แล้วมันเป็นเรื่องจริงด้วย ประโยคไหนคำพูดไหนที่มันไม่จริง ที่พูดมาทั้งหมดนี้ คำพูดคำไหนประโยคไหนหรือเนื้อความตอนไหนเรื่องไหนที่มันไม่จริง มันจริงที่สุดในเมื่อเรามีสติปัญญามองเห็นโดยภาษาธรรม ยกเว้นภาษาคนไปทิ้งเสียแล้วก็มาพูดเรื่องสูงสุดกันโดยภาษาธรรม มันก็จะจริงอย่างที่อาตมาได้บรรยายมานี้ ว่าเรา อาจที่จะมี พระเจ้า ร่วมกันหมด นับถือพระเจ้าร่วมกันหมด ในสากลจักรวาลทั้งมนุษย์เดรัจฉานและสิ่งมีชีวิตใดๆปฏิบัติต่อการตามความประสงค์ของ พระเจ้า ที่เป็นกฎของธรรมชาติอันสูงสุดนั้น ก็จะได้รับ สันติภาพอันถาวร เดี๋ยวนี้เราได้รับแต่วิกฤตการณ์อันถาวรอยู่ทั่วไปทั้งโลกเพราะเราไม่มีพระเจ้า หรือถ้าเรามีพระเจ้า ก็คือพระเจ้าของกิเลสเอากิเลสมาเป็นพระเจ้าเอามารเอาซาตานมาเป็นพระเจ้า พระเจ้าเงินถือพระเจ้าเงิน ถือเงินเป็นพระเจ้าก็ไปกันอีกทางหนึ่งนะ ถือความรักเป็นพระเจ้าที่คนหนุ่มสาวพวกนี้เขาชอบพูดกันนักในเวลานี้ ก็ไปอีกทางเลยไปทางอื่นเถอะ เขามีพระเจ้า ชนิดที่ไม่ใช่พระเจ้า นั่นนะคือภูตผีปีศาจอะไรก็ไม่รู้เอามาถือเป็นพระเจ้า แม้กระทั่งถือเทวดาอารักษ์อะไรต่างๆนี่ มันก็ไม่ใช่พระเจ้า เพราะมันไม่สามารถทำอะไรเหมือนอย่างพระเจ้าที่เรากำลังพูดไปแล้วที่เราได้พูดไปแล้ว นั่นการที่ บูชาเซ่นสรวงผีสางเทวดานั้นไม่ใช่ทำแก่พระเจ้า ศาสนาที่เขามีพระเจ้าเขากลับไม่ทำ ในคัมภีร์ของเขาห้าม แม้แต่จะไปกินอาหาร ที่ทำขึ้นเพื่อเซ่นวักตักแตน ผีสางเทวดาอารักษ์เหล่านั้นเขาห้ามกินเป็นของสกปรกเป็นของบาป ถ้าถือพระเจ้าจริงมันเป็นถึงอย่างนั้น มันจะไม่บูชาอวงสรวงเซ่นวักตักแตนวิญญาณภูตผีปีศาจ และแม้แต่ของที่เขาทำขึ้นเพื่อเซ่นวักตักแตนนั่นก็กินไม่ได้นะ ผิดบัญญัติทางศาสนา นั้นเรามาดูกันให้ดีๆว่า มันมีพระเจ้า อยู่ สองพวกคือพระเจ้าของคนโง่ที่มันไม่จริง แล้วก็พระเจ้าของคนที่รู้ที่ฉลาด ที่มันเป็นพระเจ้าจริง เดี๋ยวนี้เรากำลังพูดถึงพระเจ้าจริง และเป็นพระเจ้าในฐานะเป็นสิ่งสูงสุด ที่มนุษย์ มี ร่วมกันหมด อาจจะมีคนไม่ยอมรับก็มีพระเจ้าอย่างอื่นอยู่ เขาก็ยังไม่พ้นไปจากอำนาจของพระเจ้าที่แท้จริงนี้ นั่นเขาก็จะถูก พระเจ้าที่แท้จริงนี้ลงโทษ เพราะคนที่ถือพระเจ้าอย่างผิดๆมันก็ต้องได้รับผลเป็นโทษ คือความทุกข์ความเสียหายความไม่ได้อะไร ไปตามแบบของคนที่ไม่รู้จักพระเจ้า ไปถือเอาพระเจ้าผิดๆเป็นพระเจ้าปลอม แล้วพระเจ้าจริงก็ลงโทษให้มันอย่างน้อยก็ให้มันโง่หนักขึ้นไปอีก แล้วมันก็จะได้ทำอะไรผิดๆหนักขึ้นไปอีก มันก็จะได้ ตกนรกนาน นี่มามีพระเจ้า กันให้ถูกต้อง